นะคะทุกคน ต้นไม้ในผักพืชผักในสวนของเราก็เริ่มที่จะให้ผลผลิตผลประกอบการแล้วนะทุกคน ที่ไปดูเนาะเราต้องเอาอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ คลิป on demand ก็เลยต้องมานั่งพูดคุยกับพวกเพื่อนๆนะคะ ก็นั่นแหละ ขอสักหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็รักเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือรักมากกว่าเก่านะคะ ก็ กินข้าวมื้อไหนก็อร่อยทุกมื้อ <laughs> อากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลย มาถึงบ้านฝนตกลงมาสู้ใหญ่ด้วยความหิวนะคะทุกคนไม่ได้แวะกินข้าว รีบมาทำกับข้าวนะคะ พาสำหรับMy Garden นะคะ สวนของเราสวนน้อยๆของเรานะคะ ก็ ฟักทองก็ใกล้จะออกแล้วออกดอกแล้ว แต่ว่ายังไม่บานรักเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือรักมากกว่าเก่านะคะ ก็ กินข้าวมื้อไหนก็อร่อยทุกมื้อ <laughs> อากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลย มาถึงบ้านฝนตกลงมาสู้ใหญ่ด้วยความหิวนะคะทุกคนไม่ได้แวะกินข้าว รีบมาทำกับข้าวนะคะ พาคุณยายสองคุณยายพี่สาวนะคะ ก็ออกไปทำธุระข้างนอกกันนะ กลับมาถึงก็ มาทำกับข้าวนะคะ ต้มยำไก่ นะดอกที่เป็นลำโพงอ่ะ ดอกที่เป็นเหลืองๆอ่ะคือทุกช่อทุกช่อก็จะมีดอก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนค่ำนะคะ วันนี้เราก็ออกไปทำธุระข้างนอกมานะคะ ทุกคนนะ ไก่ก็ยังอยู่ในโหมดที่ว่ายังไม่ได้ไปหาเพื่อนๆ ยังไม่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนเหมือนเช่นเคยนะคะ นั่นแหละเพราะว่ามีญาติมาที่บ้านดูอะไรให้เพื่อนนะคะ ก็ตอบคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างบางทีก็ตอบช้าก็ อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ ทุกคนนะ ก็มีภารกิจเนาะนะคะ ก็ ตื่นเช้ามาก็ได้แหละหาคลิปหาอะไรมาลงช่วงนี้ก็จะลงสวนทำกับข้าวกินเองบุ้มบั้มบุ้มบั้มเสร็จก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวจะอาบน้ำเนาะทุกคนเนาะ ก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เพิ่งได้คลิปเดียว ต้องเอาอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ คลิป on demand ก็เลยต้องมานั่งพูดคุยกับพวกเพื่อนๆนะคะ ก็นั่นแหละ ขอสักหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็น้อยใจนะยังรักเหมือนเดิมนะคะ ตัวเองก็ไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรก็ลงคลิปเอานะคะ ทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ได้ไปลงสวนไปเดินดูเขาเจริญเติบโตมาแค่ไหนแค่ไหนนะคะ ก็ น่ารักนะคะ ก็ยังอยู่ด้วยกันก็ให้เวลากับญาติๆเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้ก็ขอเก็บเนื้อเก็บตัว <laughs> ไม่ได้ไปให้กำลังใจใครก็อย่าเพิ่งเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะ พบกันก็ยังอยู่ด้วยกันก็ให้เวลากับญาติๆเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้ก็ขอเก็บเนื้อเก็บตัว <laughs> ไม่ได้ไปให้กำลังใจใครก็อย่าเพิ่งสำหรับMy Garden นะคะสวนของเราสวนน้อยๆของเรานะคะก็ ฟักทองก็ใกล้จะออกแล้วออกดอกแล้วแต่ว่ายังไม่บาน ก็จะทยอยทยอยไปให้กำลังใจเพื่อนนะคะก็ ทอดมันปลากราย กินค่ะมาถึงบ้านฝนตกสู้อย่างแรงแล้วก็อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะทุกคน ที่ไหนฝนตกมั่งคะวันนี้ทุกคน ประกาศฝนตกสู้อย่างแรงแล้วก็อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะทุกคน ที่ไหนฝนตกมั่งคะวันนี้ทุกคน ก็ ทอดมันปลากราย กินค่ะมาถึงบ้านต้มยำไก่แบบคล้ายๆไก่บ้านอ่ะทุกคนเป็นแบบไก่เหนียวๆอร่อยมากๆเลย ใส่มะขามเปียกนะคะไม่ได้ใส่มะนาวนะ ออกหวานๆเนาะนะคะทุกคน ต้นไม้ในผักพืชผักในสวนของเราก็เริ่มที่จะให้ผลผลิตผลประกอบการแล้วนะทุกคน ที่ไปดูเนาะนะดอกที่เป็นลำโพงอ่ะดอกที่เป็นเหลืองๆอ่ะคือทุกช่อทุกช่อก็จะมีดอกนะคะทุกคน ต้นไม้ในผักพืชผักในสวนของเราก็เริ่มที่จะให้ผลผลิตผลประกอบการแล้วนะทุกคน ที่ไปดูเนาะเอาไว้ชื่นชมเนาะปลูกก็ เดี๋ยวไว้อัปเดตเพราะว่าบวบลูกใหญ่แล้วนะคะทุกคน เติบโตไวมากเลยนะคะออกแล้วแต่ว่ายังไม่บานเนาะ ก็ต่อไปก็จะได้กินฟักทองแล้วนะทุกคนพริกก็ออกแทบทุกต้นแล้วนะคะออกดอกแทบทุกต้นแล้วนะคะดอกแคเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันรักเหมือนเดิมนะคะเพิ่มเติมก็คือรักมากกว่าเก่านะคะก็ กินข้าวมื้อไหนก็อร่อยทุกมื้อ <laughs> เราต้องเอาอีกสักหนึ่งคลิปนะคะคลิป on demand ก็เลยต้องมานั่งพูดคุยกับพวกเพื่อนๆนะคะก็นั่นแหละขอสักหนึ่งคลิปนะคะแล้วก็ ทำกับข้าวกินเองบุ้มบั้มบุ้มบั้มเสร็จก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมตัวจะอาบน้ำเนาะทุกคนเนาะ ก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เพิ่งได้คลิปเดียวนะดอกที่เป็นลำโพงอ่ะดอกที่เป็นเหลืองๆอ่ะคือทุกช่อทุกช่อก็จะมีดอกเกิน เนาะทุกคนเนาะก็ใจเย็นๆนะคะก็ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขยันขยันกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะช่วงนี้ป้าไก่ไม่ได้ไปหาก็ทำกับข้าวกินเองบุ้มบั้มบุ้มบั้มเสร็จก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมตัวจะอาบน้ำเนาะทุกคนเนาะ ก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เพิ่งได้คลิปเดียวทยอยทยอยอยู่เนาะตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของขาขึ้นของ โปรไฟล์ต่างๆเนาะเพจก็รออีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะก็ไม่น่าจะไกลก็ ทอดมันปลากราย กินข้าวมาถึงบ้านน้อยใจนะยังรักเหมือนเดิมนะคะ ตัวเองก็ไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนกันก็ไม่เป็นไรก็ลงคลิปเอานะคะทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆที่รอการอนุมัติอยู่ก็ใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะยังไงก็เขาก็ต้องอนุมัติให้เราอยู่ดีแหละนะคะเพราะว่า ยังนะคะทุกคน ต้นไม้ในผักพืชผักในสวนของเราก็เริ่มที่จะให้ผลผลิตผลประกอบการแล้วนะทุกคน ที่ไปดูเนาะน้อยใจนะยังรักเหมือนเดิมนะคะ ตัวเองก็ไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนกันก็ไม่เป็นไรก็ลงคลิปเอานะคะทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทำกับข้าวกินเองบุ้มบั้มบุ้มบั้มเสร็จก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมตัวจะอาบน้ำเนาะทุกคนเนาะ ก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เพิ่งได้คลิปเดียวก็ใกล้แล้วเต็มที่แล้วนะคะก็ รอชมการอัปเดตสวนน้อยๆของเรานะคะทุกคนนะเป็นอะไรที่ น่ารักภาคภูมิใจนะตื่นมาก็ ตื่นเช้ามาก็ได้แหละหาคลิปหาอะไรมาลงช่วงนี้ก็จะลงสวบ ไม่ว่ากันนะคะทุกคนนะก็ ทำภารกิจปฏิบัติภารกิจ <laughs> รักเหมือนเดิมนะคะเพิ่มเติมก็คือรักมากกว่าเก่านะคะก็ กินข้าวมื้อไหนก็อร่อยทุกมื้อ <laughs> ถ่ายคลิปหน้าสวัสดีค่ะ ก็ ทอดมันปลากราย กินข้าวมาถึงบ้าน ก็จะทยอยไปให้กำลังใจเพื่อนนะคะ ก็ ตื่นเช้ามาก็ได้ละหาคลิปหาอะไรมาลงช่วงนี้ก็จะลงสวบ ไม่ว่ากันนะคะทุกคนนะก็ ทำภารกิจปฏิบัติภารกิจ <laughs> ไก่ก็ยังอยู่ในโหมดที่ว่ายังไม่ได้ไปหาเพื่อนๆยังไม่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนเหมือนเช่นเคยนะคะ นั่นแหละเพราะว่ามีญาติมาที่บ้านใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ นะดอกที่เป็นลำโพงอ่ะดอกที่เป็นเหลืองๆอ่ะคือทุกช่อทุกช่อก็จะมีดอกเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันมาทยอยอยู่เนาะตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของขาขึ้นของ โปรไฟล์ต่างๆเนาะเพจก็รออีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะก็ไม่น่าจะไกลต้มยำไก่แบบคล้ายๆไก่บ้านอ่ะทุกคนเป็นแบบไก่เหนียวๆอร่อยมากๆเลย ใส่มะขามเปียกนะคะไม่ได้ใส่มะนาวนะ ออกหวานๆเนาะแล้วดูอะไรให้เพื่อนนะคะก็ตอบคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างบางทีก็ตอบช้าก็ อย่าเพิ่งว่ากันนะคะทุกคนนะก็มีภารกิจเนาะนะคะก็ ฝนตกสู้อย่างแรงแล้วก็อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะทุกคน ที่ไหนฝนตกบ้างคะวันนี้ทุกคน รู้สึกว่าบวบเหลี่ยมอะ ทุกกิ่งเลยนะคะทุกคนมีลูกเล็กๆน่ารักเชียวเขาออกมาแล้วนะคะใกล้จะได้กินแล้วนะเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะเอาไว้ชื่นชมเนาะปลูกก็ เดี๋ยวไว้อัปเดตเพราะว่าบวบลูกใหญ่แล้วนะคะทุกคน เติบโตไวมากเลยนะคะไก่ก็ยังอยู่ในโหมดที่ว่ายังไม่ได้ไปหาเพื่อนๆยังไม่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนเหมือนเช่นเคยนะคะ นั่นแหละเพราะว่ามีญาติมาที่บ้านเอาไว้ชื่นชมเนาะปลูกก็ เดี๋ยวไว้อัปเดตเพราะว่าบวบลูกใหญ่แล้วนะคะทุกคน เติบโตไวมากเลยนะคะทยอยอยู่เนาะตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของขาขึ้นของ โปรไฟล์ต่างๆเนาะเพจก็รออีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะก็ไม่น่าจะน้อยใจนะยังรักเหมือนเดิมนะคะ ตัวเองก็ไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนกันก็ไม่เป็นไรก็ลงคลิปเอานะคะทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้ก็ ตื่นเช้ามาก็ได้แหละหาคลิปหาอะไรมาลงช่วงนี้ก็จะลงสวยคลิปหน้าสวัสดีค่ะ คุณยายสองคุณยายพี่สาวนะคะก็ออกไปทำธุระข้างนอกกันนะกลับมาถึงก็ มาทำกับข้าวนะคะต้มยำไก่ สำหรับMy Garden นะคะสวนของเราสวนน้อยๆของเรานะคะก็ ฟักทองก็ใกล้จะออกแล้วออกดอกแล้วแต่ว่ายังไม่บานรู้สึกว่าบวบเหลี่ยมอ่ะ